ครับพาเบิ่งเรือครับ เครื่องจาก Lazada เอ้ย Shopee
เดี๋ยว
<laughs> ผิดค่ายผิดค่าย นะครับเครื่อง Shopee เรือเฮ็ดเองครับสิไปได้บ่ถ้าเบิ่งนะครับ นี่ครับเปิดเบิ่ง
อ่ะ
อันนี้เป็นขาจับมัน เดี๋ยวมาเบิ่งดู
เรียนหรอ
ลองไปจับเบิ่งดูตัวจับ นี่ล่ะคือสิจับบ่ได้พี่จับหลัง <laughs> อี
โอ้ลงพี่น้องลงลง
อี เอียเลียน
ลงใต้กับลงใต้ เดี๋ยววะ
เอาเอาเออนั่นละ เนี่ยเป็นตัวมือจับ เอาคือหมุนบ่ออก
ว้า
เออ
นี่มันก็ทำกันเนาะ
ล็อกล็อกล็อก ตรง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 เนี่ย
ยังว่าน เอางี้ก็บ่ตรง
เป็นขาล็อกครับขาล็อก
อืม
เอียง
งี้บ่ตรง
เออมันต้องเอียงเอียงจักหน่อย
ว่าไกลเคียง
นี่แหมมันสิปรับระดับอันนี้ได้เด้ ปรับระดับแบบว่าองศามันไหม หูปรับระดับ จาก Shopee ครับอันนี้
ว้ายนั่งเลยนะครับบอกอะไร
ใส่ขาใบพัดครับ ทางใดวะ ทางนี้ตัว บังมุมกล้องเดียวจากมุมกล้องเดียวนักแสดง
มาเดี๋ยวนี้ขาด
นี่ครับได้เครื่องมือแล้วครับ
โอ้ย มาเด้อค่าแสดง แสดงกล้ามได้
Shopee ครับจาก Shopee
พอดีเป๊ะเลยวะ มา กันค่ายพร้อมครับนี่ รู้เป็นบ่ปะ
เอ้า
ยัง
โอ้ว่า ว่าเรื่องน้ำมันนะ
โอ้
ถือว่าป่าป่านอกได้ได้ป่าเยี่ยน เอามันอยู่ถึงเรืออยู่ไต่ใส่คันบังคับครับมาเนี่ย
ไปถึงบ่ไม่ไม่
เหี้ยใส่หินไล่แล้วกัน
บอกว่าจะไปถึงไว้ถึงใต้
เออ
กูกลัวไต่ป่ะ
ไต่ก็ได้
ไต่กันแหละ
เดี๋ยวต้องมักเนาะ เออล็อกมันเนี่ย
เอา ไปทางไหนวะทางนี้บ่ ทางไหนไหน
ล็อกล็อก
ไปทางนี้เนาะ
ล็อกเลย แต่เบิ้งเคียงมัน ได้สตาร์ทเลย โอ้อันนี้น็อตเครื่องตัวนี้สี่ตัวหนึ่ง
อันนี้คืออย่างนี้
ก็แนวมาห่วงซื่อมั้ง
เป็นเป็นห้องสีเดินบ่
เออ
โอ้เอาขึ้นมาขึ้นมา โอ้แต่งั้นเอาเอาไว้ข้างนอกก็ได้น้อง ใส่เครื่องใส่เครื่อง
เพราะว่าย่ามน้ำมันย่ามมันตีน้ำมันสิดันเขาไหมเป็นตัวล็อกไว้ไหม
เออ อันนี้พี่นางมึงเครื่องพี่นาง
มีดมีดมีด
ครับผม เครื่องขึ้นเป็นตะน้อยเลยต่อเปาะเลย
เครื่องตัดหญ้าเนาะ
ก็ดีมีหอมพร้อมมือ เดี๋ยวสิมา ขี้เดียนเลย นี่ไงอะไรวะ
อ่านบ่คู่มือ
บ่ ผมมีอ่านหรอกคู่มือรุ่น
อ่านอ่านนี้
ใส่อย่างเดียวพี่น้อง นี่คาดคาดดีๆคนแล้วคาดดีๆ
โอ้น็อตแหย่ขึ้นเทิงตัวนี้ น็อตแหย่ขึ้นเทิง
ยังไงวะ เอาตัวคนมาหาเจ้าของสิเอาตัวคนหาเจ้าของสิ
แหย่ขึ้นเทิง น็อต
โอ้ไม่นัดมาไหม
เอา ขันบ่เข้าว่าทางนี้โยกดู เออเข้าแล้ว โอ้ ขันบ่เข้าวะเอ้า
โอ้ยโอ้ไม่ดีว่ะ
แดงก็สิเบิด <laughs> อยากได้ก็อยากได้
อืมพวกบอกก่อนนะกูว่าเนาะ กูจะมี
สายคันเร่งสายไฟ
ก็เก็บ
เอาคือมี อันนี้คือมีรูเดียวนะคือมีสองรู ต่อใส่ไส
ไม่ได้พาเห็ดดอก
อ่านแหน่คู่มือ
อาบัว
อ่าไทยก็มีเลย
อยู่ประเทศจีนเนาะ
ไปได้บ่น้อพี่น้อง <laughs> ครับกรอบแล้วแล้วครับเติมน้ำมันมาครับมื้อนี้
เฮ็ด เฮ็ดพ่อใหญ่บ่
ของของหน้าตึงเฮ็ดเบิดสามหมื่นบ่สองหมื่น
เอาสิบ่
โอ้ยเราออกเหล็กเฮ็ดเอาอั่น เฮ็ดเหี้ยคือหยังเพิ่นตึกแหนี่แหม มันก็หนักเนาะ
ปื๊ดทางนี้
เฮ็ดเป็นโครงอย่างดี
ถนนท่านมาดีวะ
ถือว่านี่
พอแล้วเดี๋ยวอีก
เอาไว้ด้วย
เอาขึ้นขึ้นโค้งมันนี่ใส่ไหมวะ
โฟมครับ
โค้งวะ
ครับ
โอ้โค้งมา
โฟมทั้งไง
แล้วก็เอาอัน
เตรียมลงน้ำครับบัดนี้สตาร์ทสตาร์ท
เลี้ยงบ่นี่ เลี้ยงหน่อย
มันโอ้
ได้ปีได้เปิดว่า
มันหมุนเลยตัวนี้
หมุนเลยเหรอมันตรงเลย
เครื่องหมุนเลย
ได้ปีได้เปิดวะ โอ้อันนี้พี่โจกอันนี้เปิด อันนี้
น่าสวิต
อันนี้อันนี้ปิดอันนี้อันนี้ปิดอันนี้เปิด
เปิดปิด
เอ๊ะ
ไปลงน้ำ
ลงน้ำด้วย อย่า อาจารย์ไม่อ่ะ
ลงน้ำครั้งแรก <laughs> เอามาสตาร์ทเตะสีดึงยืดเครื่องเหรอ
จำไม่จำไม่อ่ะ บ้าดิ
เครื่องมึงเล่งแห้งเลย
โอ้คืออะไร ไก่เราอะ
อ่ะมันแห้งกัน
ลองดูลองดู
เอา
ว่าไปจ่องโหดเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูดู
เอาไม่แห้งมันก็กดลงเด้อมันกดลงเด้อใช่ใบพัดไม่ถึงไม่เลยนะ
ไก่ปะ
อ่า
โดนไหมอะ ไก่โหด
ไก่พวดจังไหน ไก่พวดจังไหน
ไก่โหดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่
ไก่พวดจังไหน
เดี๋ยวนี้ไก่
ไปแล้วไปแล้ว
เป็นการหัวปลาปลา ปลา ตัวน้อยดิ
อ่า พี่กำลังไหนเนี่ย
เลี้ยงแห้งเลี้ยงเลี้ยงแห้งคนนี้ก็ไปเลี้ยงโพด
ดึงเองคมเลยนะอ่า ตะลางน้ำตะลางบ่เร็วบ่เร็วทักเลย
เดี๋ยวโพด
จุ่มเลยจุ่มเลย เบื้องหลังนะเบื้องหลังนะ จุ่มจำเลยเท่ง ปื๊ด โอเคครับ อ่ะ <laughs> อีกแล้ว ครับกำลังเปลี่ยนครับกำลังเปลี่ยน <laughs> กำลังเปลี่ยนแล้วกำลังเปลี่ยนแล้ว ที่เลือกกำลัง <laughs> กำลังเปลี่ยน <laughs> เริ่มคล่องแล้วครับเริ่มคล่องแล้ว เออ ขี่ไปไกลครับ <coughs> นี่ครับ ใช้งานได้ดีครับแต่เรือ เรือบ่ ค่อยดีปานใดครับ เฮ็ดลำแรกครับผม สิมีลำแก้มืออยู่ครับ ขี่ได้คนเดียวแต่ว่าหั้งขี่ยาก <coughs> คนขับเริ่มคล่องแล้วครับ เกือบแล้ว
ได้เลยเว้ย
<laughs> บอกแล้ว ยี่ขี่ไปไกลฟัง <laughs>